โมดริชคือความผิดพลาดของอลอนโซ่ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามข่าวสารกีฬา Channel พร้อมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารกีฬาใหม่ๆด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องอย่าง S64PY ครบจบทุกข่าวมันพยก24การตัดสินใจของเรอัลมาดริดที่ไม่ต่อสัญญากับลูก้า โมดริชอีกฤดูกาลไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเท่านั้นแต่ยังนะครับมีผลกระทบในวงกว้างภายในห้องแต่งตัวส่งผลให้ชาบีอลอนโซ่รู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น โมดริชยังคงเล่นได้ดีแม้จะมีอายุ 40 ปีแล้ว หลังจากปลดชาบีอลอนโซ่ออกจากตำแหน่งรอยร้าวภายในของเรอัลมาดริดก็ค่อยๆปรากฏออกมาหนึ่งในจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือการตัดสินใจปล่อยตัวลูก้าโมดริชออกจากทีมปัจจุบันมิดฟิลด์ชาวโครเอเชียวัย 40 ปียังคงนะครับเล่นในระดับสูงสุดให้กับ AC มิลาน จากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวที่เผยแพร่นะครับข่าวสารกีฬาได้อย่างแม่นยำระบุว่านักเตะเรอัลมาดริดหลายคนไม่พอใจที่โค้ชชาบีอลอนโซ่ไม่พยายามที่จะรั้งตัวโมดริชไว้ต่ออีกฤดูกาลแม้ว่านี่จะเป็นการตัดสินใจของสโมสรแต่ท่าทีแข็งกร้าวของทีมงานโค้ชถูกมองว่าเป็นสัญญาณที่เย็นชาต่อตำนานของห้องแต่งตัวนี้ โมดริชได้กล่าวอำลาอย่างเป็นทางการที่สนามเบอร์นาเบลอย่างไรก็ตามเขายังคงเป็นตัวแทนของมาดริดในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกซึ่งทำให้ผู้เล่นหลายคนเชื่อว่ามิดฟิลด์รายนี้ยังคงมีศักยภาพที่จะช่วยทีมได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานนะครับว่าโมดริชต้องการอยู่กับสโมสรต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลด้วยสัญญารูปแบบใหม่แต่ทางชาบีอลอนโซและฝ่ายบริหารของสโมสรได้ตกลงที่จะดำเนินโครงการพัฒนาเยาวชนเพื่อเสริมทัพแทน การตัดสินใจนั้นส่งผลกระทบในทันทีนักเตะบางส่วนรู้สึกว่าโค้ชไม่ได้ปกป้องค่านิยมหลักของทีมฟาบริซิโอ โรมาโนกล่าวอย่างชัดเจนว่าสิ่งนี้ทำให้ผู้เล่นบางส่วนไม่พอใจและชาบีอลอนโซก็เริ่มต้นได้ไม่ดีกับผู้เล่นตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เป็นต้นไป ช่องว่างก็เกิดขึ้นระหว่างเขากับผู้เล่นตัวจริงหลังจากจบเกมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกและพ่ายแพ้อย่างยับเยินในรอบรองชนะเลิศต่อปารีสแซงต์แชร์กแมง เรอัลมาดริดกลับมาลงสนามอีกครั้งด้วยผลงานที่ค่อนข้างดีแต่ความสามัคคีภายในทีมกลับขาดหายไป เมื่อเวลาผ่านไปความขัดแย้งก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับผู้เล่นหลักอย่างเบลลิงแฮม บัวสเบเดและวินิซิอุส จูเนียร์ความพ่ายแพ้ต่อบาร์เซโลนาในรอบชิงชนะเลิศซูเปอร์คัพสเปนกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายและประธาน ฟลอเรนติโน เปเรสจึงตัดสินใจปลดชาบีอลอนโซออกจากตำแหน่งในเวลาต่อมาในภาพรวมการปล่อยตัวโมดริชไม่ใช่เหตุผลเดียวแต่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการตัดสินใจเชิงสัญลักษณ์ที่มีผลกระทบทางจิตใจ อย่างร้ายแรงและมีส่วนทำให้รากฐานของห้องแต่งตัวของมาดริดสั่นคลอนท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับเจอกันใหม่ คลิปหน้า